โอเคก็กลับมากับเกมปีศาจนะครับผมก็หลังจากที่ ตาหาตายโหงกันเป็นสิบสิบก็ตอนนี้เราก็อยู่ไหนวะ เออหลง หลงแป๊บ ก็ มากับ ห้องที่หาอะไรไม่ได้จากไอ้พวกนี้เลยก็ จะมาลองสำรวจกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองเอ้ยจ้ะ อือ อู้ห้องดอกไม้ หยุดเลยนะมึง ไม่ได้แอมหรอก ฮ่าฮ่าอย่ามาอย่าเพิ่งแรนดอม ห้องสวนดอกห้องดอกไม้นี่อยู่ข้างล่างใช่ไหม ไอห้องนั้นอะไอห้องตรงนั้นอะ เออเนาะ เออนั่นไงว่าแล้วไอห้องข้างๆห้องปฏิบัติการ ดึมนะอัปปะปะดิดึมดึมดู อัมเบอร์โนต อัมเบอร์โนต อัมเบอร์โนตอันที่เก้า เขียนด้วย เดี๋ยวจะลืม <coughs> หลังจากการทดลองของผมเสร็จสิ้นเธอก็จากไปผมคิดว่าการทดลองนี้ต้องล้มเหลวแน่ๆแต่ทำไมกันทำไมผมกลับไม่รู้สึกเสียใจเลยทำไมนะ ก็เพราะว่ามามึงดีใจขนาดนั้นโอ้โหมึงดีแล้วไงที่มึงไม่ได้ ไงอีอัมเบอร์อะไรอะของไม้อุ้ยปน ย่อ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  เชียวอะย่อย่อย่อ ไปเก็บ เจะห้องพนักงาน ห้องพักคนงานห้องพักคนงาน อยู่ส่วนไหน อยู่ไหนวะเอาเอา โอ้เทศดอกไม้ยังเดินผ่านไม่ได้โอ้โห เอาละค่ะสวยแล้วห้องพักคนงานอยู่ไหน ข้างบนเหรอ ส่องไปส่องเร็วไปส่อง ห้องพักคนงานนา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 น โอ้โหข้างขวา อยู่นี่ ใจอู ไอ้จ้ะโอ้ให้เอาไปตรงนั้นอ๋อ อือหือจบ นั่นมันได้ไปไหน ของคนรับใช้ อยู่บ้านเก่าแน่ๆเลย นี่ทางไปไหนเนี่ย ทางไปไหนนี่ โอ้โห โอ้โหนี่ไหมมองไม่เห็นเลย โอ้ โห โอ้ อ๋อต้องไปไง เอา เราจะมีความสุข เอา ออกห้องเรียนไปก่อน อู้ จะไม่เห็น ก็เลย ทำการมั่วมาเลยนั่นเองโอ้โห เอาเยไอ้รุ่นนั้นโอ้ไม่เอาเราเราจะอู้ กูเพิ่ง save เมื่อกี้อะไรกันนักหนาคนแม่งเพิ่ง save เลยโอ้ save ปุ๊บตายเลยโอ้ <coughs> ผมนี่อึ้งไปเลยครับ อืม อืมอยู่ชั้นล่างนี่แหละ นี่ไงตรงโอ้โห กูเกลียดพวกมึงอีพีจังไรอีอีพีอีอะไรเนี่ย อุปกรณ์ต่างๆของใช้ในบ้าน อุปกรณ์ต่างๆของคนรับใช้ในบ้าน หืม ทุกคนคงเห็นด้วยเป็นสาระใช่ไหมฉันอยากกลับบ้านฉันก็ได้มาฉันทีฉันก็เลยฉันจะไปรออยู่ ที่ชั้นห้องฉันจะไปรออยู่ที่ชั้นใต้ดินของห้องปฏิบัติการนะขอให้ทุกคนปลอดภัยดูเหมือนจะเป็นลายมือของเกตตุ๊กแก้วไม่ใช่ละเกตแก้ว เบอร์โนส โอ้โหอันไหนล่ะอันที่หกหก หก ผม รับเอาสิ่งนั้นมาเลี้ยงในบ้านคอยดูแลเลี้ยงให้ความรักเธอเหมือนกับลูกสาวของผมสิ่งนั้นของแกหรือว่า ชั้นใต้ดินห้องปฏิบัติการใช่ปะ กลับไปแก อืม ก็ต้องเซฟไปก่อน ดีแล้วไม่ได้ hardcore เรื่อง hardcore นี่แบบตายหาไว้วอด โอ้ จุดจุดไฟได้ไหมจุดไฟแช็กไฟแช็กจุดขวด เดินตากฝนจุดเอาเลย <coughs> ห้องปฏิบัติการ เนี่ยวะ ห้องปฏิบัติการห้องปฏิบัติการ ห้องปฏิบัติการ โอ้โห
มันไม่มี
เบอร์ใครคะ แบบนะครับคนโทรมา มาแล้วหลังจากที่ไปดูโทรศัพท์นะครับก็ โอ้โอ้ค้าง ถึงจะขั้นตายเลยทีเดียวเชียว เป็นอะไรที่อินดี้มาก กูเพิ่งเจอมึงเมื่อกี้ เอาอีกแล้ว เล่นกับมันแป๊บ ไกลประตูนิดนึง ฮันน่า ฮันน่า ไอ้ อีเหี้ย อีอี อี กูเล่นเออกูเล่นด้วยอันน่ะอันน่ะอ่าไม่มีแล้วไป อู้หู อู้หู ไป แค่นี้เป็นไงวะ ไปไปไปแล้ว ย่า เอา โอ้โหจะมาหานะโอ้โห อืม กูเกลียดพวกมึง อีพีจังไร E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  P E P E E น้องห้องปฏิบัติการอยู่ไหนวะ นี่เหรอ เออถูกแล้ว นั่นคือแบบใครแม่งตั้งให้แม่งต้องเดินอ้อมขนาดนี้วะ โอ้ What the fuck you bitch โอ้นั่นมันอะไรกันน่ะ อะไรกันเนี่ย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ นั่นดูเสียง ถามคุณจะมีของมึงไหมกุญแจห้องปฏิบัติการหนึ่ง นั่นคืออะไรกุญแจ กุญแจ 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 เลิกเล่น เลิกเล่น โอ้ย อู้ อะไรกันหนักหนาวะ โอ้ย อะไรกันเนี่ยสำรวจของสำรวจ ปุ๊บ นั่งนี้เจอห้องอัมเบิร์ตเมรี่ เมรี่ กูเกลียดผี ที่สุดไอ้พวกเหี้ยไอ้พวก อัมเบิร์ตกับเมรี่ กูกำลังจะไปที่ ห้องอัมเบิร์ตแล้วมึงเป็นใครมึงมาอีกแล้วกูไม่เคยหนีผีรอดเลยเพราะแม่งดักตรงประตูตลอดเลย กูเกลียดพวกมึงจริงๆอีผีจังไรอีผีเหี้ยอีอี อัมเบิร์ตแมรี่อยู่นะ เอ้ยอัมเบิร์ตแมรี่อยู่ห้องฝั่งนู้น อยู่ฝั่งนู้น ถ้าจำไม่ผิดอยู่ห้องฝั่งนี้นะ อยู่ตรงนี้ละมั้ง บ้าเหรอ อยู่ข้างบนดิเฮ้ย ถ้าจำไม่ผิด นั่นไงห้องบนจริงๆด้วย กำลังไปแล้วนะจ้าแมรี่ เบิร์ด กูคือคนที่จะหาจัดการ จะอู้ อู้ อู้ เมเรียมาเรีย ไปอยากไปห้องนั่งเล่นที มาเรียมาเรียมาเรีย ไม่นะมาเรีย อืม อัมเบิร์ตมาอีกแล้ว อีกแล้วเจอแน่ ไอที่เจ็ด ดรอัมเบิร์ต ในที่สุดสิ่งมหัศจรรย์ที่ผมจะขึ้นก็เสร็จสมบูรณ์ผมจะทำให้ลูกสาวของผมกลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ห้องนั่งเล่นอยู่ไหนอีกบ้านนี่ไปดับไฟห้องนั่งเล่นนะครับ เพราะว่ามาเรียได้ฝากว่าให้ไปดับไฟห้องนั่งเล่น เฮ้ย ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาหมีโอ้ก็น่าจะ ตุ๊กตาหมี เจียนมือนานไงก็ว่าแล้ว ถังน้ำได้รับเอาไปใส่น้ำในห้องน้ำแล้วไปดับไฟร้อนแรงนั่นปะ เออเนาะ แล้วห้องนั่งเล่นอยู่ไหน หามันห้องนั่งเล่นอยู่ไหนวะ ห้องนั่งเล่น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  อยู่ชั้นล่าง ได้อะไรมาบ้าง ได้ถังน้ำก็ไปห้องนั่งเล่น ถังน้ำทางใส่น้ำธรรมดา โอ้ เดี๋ยวเราไปห้องน้ำก่อนดีกว่า ต้องถังน้ำไปใส่น้ำก่อน ก็จากทักษะการเดานี่ไม่ก็ ประหยัดหน้าค่าน้ำกันเหลือเกิน ไอ้พวกนี้นี่ ดับไฟห้องนั่งเล่นเหรอ มาแล้วนะจ๊ะมาดับไฟแล้วนะจ๊ะ นี่เหรอจ๊ะ อะไรอ๋อ ดับแค่เนี้ย ทีนี้เราไงต่อไปเอา เฮ้ยไปจะไปเอาของในห้องคนใช้นั่นเปล่าไอ้ตรงนั้นอะ เออ ไอ้มันน่าจะมีของในห้องชนใช้ดิถ้ามันร้อนอะคนชนใช้ ผมนี่อึ้งไปเลยครับ <coughs> เอาเป็นว่า อยู่ในห้องคนใช้ก่อนแล้วกันเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน นะจ๊ะ อู้นั่นไงเจอจริงๆด้วย อ๋อ ก็เอาเป็นว่าโอ้ย อยู่ในนี้แหละไม่ต้องไปละ ต่อพาร์ทหน้านะครับสวัสดีครับ